เดี๋ยวอยู่กทมหรือจากต่างจังหวัดน่าอ่าตอนนี้น่าจะกทม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ๋อเหตุผลทำไมถึงอยากจัดก็ เป็นอีกปีหนึ่งนุ๊กไม่รู้ว่าปีหน้าจะเป็นยังไงครับ นุ๊กไม่รู้ว่า อ่าบางครั้ง ในตัวนุ๊กหรือตัวปายนุ๊กอาจจะมีละครใช่ไหมอาจจะอาจจะไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นปายก็อาจจะไปในในสายงานไปอาจจะถ่ายซีรีส์หรือถ่ายอะไรอย่างเงี้ย หรือทุกคนอาจจะยังรักเราอยู่ไหมอาจจะยังอยู่ด้วยกันแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราเราไม่รู้ไงแต่ว่าวันเนี้ยปีนี้เรายังอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ที่จะสามารถจัดงานได้แล้วก็เป็นปีที่ว่างพอดีนุกก็ยังว่างปีนี้ก็เลยอยากจะจัด เขาถามมาเต็มเลยว่าปายว่าปายมาไหมปายเขาจัดวันที่ยี่สิบห้าแล้วใช่ไหม
อืม
แล้ววันที่สามสิบเอ็ด ปายเขามีโปรเจกต์กับกับทีมงาน อันนี้อันนี้เราชวนกันแล้วนะปายก็ชวนนุกแล้วแต่นุกก็ติดคอนเสิร์ต
แต่ทั้งหมดก็ยังไม่ final นะ
ทั้งหมดก็ยังไม่ final บางครั้งก็อาจจะมีปรับเปลี่ยน นุกก็ชวนปายปายเขาก็ปายเขาก็ประมาณว่า เอ่อ ปายเขาก็อยากจะเลี้ยงเลี้ยงส่ง พนักงานใช่ไหมพี่ ที่เราคุยกันตอนนั้น นั่นแหละปายปายเขาก็มีโปรเจกต์ของเขา ในในวันที่สามสิบเอ็ดเหมือนกันยี่สิบห้าของปายใช่ไหม
อืม
มันติดคอนเสิร์ตครับนุกติดคอนเสิร์ตก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะว่าปายเพิ่งมาบอกว่าจัดไม่งั้นก็คงจะได้ไปด้วยกันร่วม ร่วมฉลองด้วยกันอืมสรุปไม่ตรงกันนะครับ สรุปไม่ตรงกันส่วนของปายต้องบอกของปายจัดยี่สิบห้านะครับของปายจัดเป็นเอคริสต์มาส
แล้ว feel คล้ายๆกอดเขาอ่ะ
เออ feel คล้ายกอดเขาว่าเออโทรถามอยู่เขาบอกว่าเขาจะจัดคล้ายๆกอดเขานะครับ ไปไปจัดกับแม่เบนปีใหม่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เหรองานนี้เหรอ
เขาดาว
อ๋อเขาดาอ๋อ ไปจัดกับแม่เบน นั่นแหละ อันนี้ ก็คุยกันตั้งแต่นู้นสองอาทิตย์ก่อนแล้วก็ไป ปีหน้าไม่มีก่อนหรือปีหน้ามีครับมีมีมีนั่นแหละอยากจะให้ทุกคนมาอยู่ด้วยกันสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สุดท้ายสุดท้ายของปีที่จะเริ่มต้นใหม่เออนะครับ
อืม
ปีหน้าก็จะปีหน้าก็มีปีหน้าก็มีงานคู่ครับปีหน้าก็มีงานคู่ครับปีตั้งแต่มกราไปปายเขาก็น่าจะ ทำในสายงานใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ขอราคาสามสิบเอ็ดหน่อยครับ ไม่หรอกค่าใช้จ่ายนุกเหมาะนุกดูไว้อยู่ ก็บอกว่าอยากจัดแค่นั้นงานอื่นนุกปฏิเสธหมดเลยกำไรมันไม่ได้สำคัญ มันสำคัญตรงที่อยากให้ทุกคนมา <coughs> มาจัดด้วยกันแค่นั้นแหละ เข้าใจปะ แต่ทุกคนขอร้องทุกคนอย่าดราม่านะ เรื่องที่ปายจัดยี่สิบห้านุกจัดสามสิบเอ็ดแต่ไม่ตรงกันเลยอะไรเงี้ย คือทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่า ปายก็ชวนนุกแล้วแต่ว่างานมันมันรับไปแล้วจะให้ไปปฏิเสธก็ไม่ก็ไม่ใช่ถูกไหมล่ะแล้ววันที่สามสิบเอ็ด ปายก็มีโปรเจกต์ก็บอกนุกอ่าแต่พี่ๆก็มาบอกนุกเมื่อกี้ว่า แต่แต่อันนี้นุกยังไม่ถามปายไปก็บอกว่าโปรเจกต์กับกับ
ไปวางแผนไว้ก่อนแล้ว
เอ่อบุคลากรเออโปรเจกต์กับบุคลากรกับอะไรขอร้องอย่า อย่าดราม่านะครับอย่าดราม่ามีความสุขดีกว่านะครับทุกคนครับ ปีหน้าเราก็เจอกันเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นปายเป็นนุกหรือเป็นทุกๆคนนะครับ เราอยู่ด้วยกันแล้วเรามันก็ไม่แคล้วกันหรอกทุกคนอืม
เขาถามว่าสถานที่จัดงานของคุณโดนจุได้เยอะไหม ต้องบอกว่า
ห้าร้อยได้
เล็กอบอุ่น
อืมแต่แต่แต่มันไม่ใหญ่มากมันเป็นเล็กๆเพราะนุกคิดว่า ทุกคนในส่วนส่วนเยอะเขาก็กลับบ้านกัน ก็อาจจะมีไม่เยอะหรอกที่ที่ที่จะมาแต่ว่านุกก็อยากจัดนั่นแหละอยากให้ทุกอยากอยากอยากให้มานะครับ อืมเข้าใจขอบคุณว่าขอบคุณที่เข้าใจนะครับแต่มันมีมันมีบางคนที่ไม่เข้าใจแล้วเอาไปดราม่าไง บางคนที่ไม่เข้าใจเอาไปดราม่าก็เนี่ยจัดงานไปจัดงานก็ไม่เห็นเอานุกไปนุกจัดงานไม่เห็นเอาไปไปคุณต้องเข้าใจในเหตุและผลนะครับทุกคนครับเข้าใจในเหตุและผลว่าทำไม ถึง นุกไม่ได้ไปทำไมถึงไปไม่ได้ไป แต่ละวันแต่ละอย่างมันมีเหตุและผลของมันนะครับอืมต้องเข้าใจนะ อย่าเลยอย่าเอาไปดราม่าเลย มันมันไม่โอเคมันไม่ดีหรอก นะครับ คือถ้าดราม่า นุกปายจะเป็นแบบนี้นะเอาเอาตรงนะนุกปายจะเป็นนิสัยแบบนี้คือถ้าดราม่ายุ่งยากนะดูนี่ผมจะไม่จัดเลย อันนี้คือนิสัยอันนี้คือนิสัยนุกนะ เออ แต่ที่ผ่านมามันทำไม่ได้ไงที่ผ่านมามันเป็นงานของผู้จัดงานของ แต่นี่นุกจัดเองถ้าเกิดดราม่ามีเรื่องมีราวอะไรเยอะแยะนุกจะไม่จัด นุกจะไปอยู่เงียบๆในใน ใน ฟาร์มหรือจะไปอยู่เงียบๆในเขาดาวของนุกเองอะไรเงี้ย จะกดบัตรทันโอ้ทันทันทันเชื่อเถอะไม่ไม่ได้เยอะเหมือนวันเกิดเพราะว่าหลายๆคนเขาก็น่าจะกลับบ้านหาครอบครัวกันหมดอันนี้มันจะเป็นเก็บตกคนที่อยากอยากจะมาจริงๆแล้วคนคนที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยว่างจริงๆอืม
ส่วนกิจกรรมอ่ะก็รอลุ้นเหมือนตอนวันเกิดอ่ะ
รอลุ้นมีกิจกรรมหมดแหละ
ตอบเราจะไม่บอกแต่เราจะเซอร์ไพรส์คนที่มาแน่
จะจัดให้ทุกคนนั่นแหละ จะไม่ได้วางเป็น list ว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยจะทำให้ทุกคนมีความสุขแค่นั้นแหละ อยากไปจะมีตังค์ไหมไม่แรงหรอกครับนุกนุกไม่ได้เอาเพื่อที่จะเอากำไร นุกแค่จะทำให้มัน cover ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่นุกจ่ายในวันนั้นน่ะเออแค่แต่แค่อยากจะอยู่ด้วยกันเฉยๆมีแค่นั้น stream มีครับ stream มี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  stream นี่เข้าใจในคนที่กลับบ้านไงบางคนคิดถึงพ่อคิดถึงแม่เขาก็ต้องกลับบ้านถูกปะล่ะ
ๆแต่ก็คิดถึงนุกด้วย
เออคิดถึงนุกด้วยก็ต้องก็เปิดดู stream ดีใจนะครับที่ ที่มีทุกคน เข้ามาในชีวิตมีทุกคนอยู่ในชีวิตมีทุกคนให้มารัก ในเส้นทางการเป็นนักร้องในเส้นทางการเป็นการเป็นนุกธนดลเนี่ย ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะมีคนมารักวันหนึ่งจะมีคนมารอ say bye มารอเอาทิปให้มารอเอาขนมให้รอเอาของเล่นให้